ถ้าหากน้ำตาฉันเป็นทองคำฉันคงจะรวยเลิศล้ำทองคำคงล้นห้องนอน เพราะฉันร้องไห้ เสียใจที่เธอหลอกลอน ทั้งทั้งที่ฉันมาก่อนกลับต้องนอนร้องไห้ ทุกวัน
เป็นอะไร
โอ้ชอบมาปรบมือหน่อยแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เสียงเพราะเหมือนเดิม
ร้องแบบแมวแมวแมวขนลุก
เสียงมัน
โอ
เลยอ่ะ
คนลุกเลยเสียงนี่จับไปที่ขั้วหัวใจไหลไป
้
เป็นไง
ที่ตับขยับไปที่ปอด
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ฟังเพลงอยู่ที่ปลายทุ่งนา
ทำไมต้องไปฟังปลายทุ่งนา
อืม ทำไมอ่ะ
นี่ไงทางคาเฟ่ไง
อ๋อ
ดีแล้วดีแล้วมานี่มานี่ มานี่เล่นแล้วอย่าอายสิเปิดเผยหน้าตัวเองเดี๋ยวคนดูเขาไม่รู้เขาก็นึกว่าเสียงกูกูก็อายสิ
เออ
เล่นมุกแล้วก็โชว์หน้าด้วยเขาจะได้ด่าเป็นคนๆไป
เออ
แต่คุณฝนนะเวลาถ้าจะสอนคนอื่นร้องเพลงเนี่ยคุณฝนนะร้องเก่งแล้วแต่ต้องบอกเทคนิคนิดนึงเวลาการร้องเนี่ยมันต้องเสียงเนี่ยมันต้องมีคีย์มีเสียงสูงเสียงกลางเสียงต่ำให้ควบคุมเสียงไว้
อืม อืม ค่ะ แล้วก็ต้อง ต้องควบคุมเสียงให้ได้
อ่ะน้องฝนร้องโชว์ตั๊กไปก่อน
เป็นอาจารย์พี่ฝนเหรอครับเนี่ย
อ่าได้ค่ะได้ค่ะ
ใช่ร้องโชว์ตั๊กไปก่อน
จำไว้ด้วยดู
คือ
เสียงสูง
สูง
เสียงกลาง
กลางเสียงต่ำค่ะ
เสียงต่ำ สูงกลางต่ำ
ค่ะ
ชี้ตรงไหนร้องตรงนั้นอ่ะลองดูนะเอาน้ำตาทองคำเหมือนเดิม
น้ำตาทองคำค่ะ
อ่ะพร้อมสามสี่
ถ้าหากน้ำตาฉันเป็นทองคำฉันคงจะรวยเลิศล้ำทองคำคงล้นห้องนอนเพราะฉันร้องไห้ เสียใจที่เธอหลอกหลอนทั้งทั้งที่ฉันมาก่อนกลับต้องนอนร้องไห้
โอ้
ทุกวัน
โอ้โห
ทำไมไม่ลงสักที
โอ้ โอ้ยตะคริวกินแขน
เอ้า
โอ้โห โอ้ยนวดพี่หน่อย
โอ้โหจริงๆเลยที
มันเอออ๋อ เราก็นึกว่าลองของ
ตะคริวกินแขนพี่
อ๋อตะคริวกินเหรอคะ
แบบนี้เลยแบบนี้เลยเดี๋ยวฝนยืนตรงนู้น
จ้า
ให้พี่ตั๊กเขาดู
ค่ะ
คุยอะไรอะไร มึงไม่มีเวลาคุยกันเหรออยู่กันเป็นเดือนๆเนี่ย โน้ตเมื่อกี้ดูเขาเปล่า
ครับ
เสียงต่ำเป็นยังไงสิบแต้มลงมาเสียงสูงสิบสองแต้มขึ้นไปนะนั่นไฮโลไอเวน
ใช่
กูใจเป็นเนี่ย เล่นมุกอะไรเนี่ย
เดี๋ยวผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยผมยังไม่ได้พูดอะไรเลย ตีผมทำไมครับ
ทำเป็นเล่นไง
ไปว่าอะไรนะอะไรนะอะไรนะ อ้าว
โดนจริง
ตักตักโทษโทษ ตักพี่จะกำลังจะไอบอลอยู่ บอลมันชวนพี่โทษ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 
หน้าแดงจริงเลย
ขอโทษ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 ไม่ว่าพี่นะ
ฮะ
รบกวนนักร้องท่านต่อไปมาร้องต่อเลยดีกว่า
เอาตักก่อนตักก่อน
เป็นตลกต้องอดทน
ทีนี้ไม่แกล้งละไม่แกล้ง
นะ
เพลงอะไรจะร้องเพลงอะไร
หนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยว
ของแจ๊ส
ชวนชื่น
เอาเฮ้ยเพลงนี้ฮิตมากเลยโอเคพร้อมนะสามสี่
ครับผม หนุ่มฟ้อ หล่อเฟี้ยวมีผม คนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย เมื่อวานผมไปปากเกตเมื่อวานผมไปปากเกต
เจ๊ตามเจ๊ตาม
สาวๆมอง
คีย์เดิม มึงไม่เปลี่ยนคีย์เลยไปเลย ไอ้เล่นกับตลกไม่มีอนาคต
เออ
สอนยากสอนเย็น มุกอะไรมึงก็แป๊ก
นี่ต้องคนนี้
ต้องปรมาจารย์ซะแล้ว
ต้องปรมาจารย์
บันครับไปตามพี่ค่อมมาดิ
อ่ะอ่ะ
มึงดูจังหวะมึงดูจังหวะดูจังหวะแล้วเก็บเอาไว้บัน
อ่าอ่า อ่า
ครับไปตามพี่ค่อมมาดิ
อ่า เออเออนะจังหวะจังหวะได้
ลองดูได้ไหม
หยุดได้
ลองดูได้ไหม
อ่า จังหวะต้องให้ได้ร้องไม่ได้เรื่องได้ราวเลยปะโถมันต้องดูระดับอาจารย์
เออ ใช่
ตั๊ก
ครับ
ทำไมลุกช้าลุกช้า พี่ฝนครับแล้วค่อยล่วงทีเดียว
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ่า
เอาไป
โอ้กูเหนื่อยนะเนี่ยเข้าใจไหมเนี่ย
โอเคพี่
แต่โทรหาพี่ได้ตลอดนะ พี่เปิดเครื่องยี่สิบสี่ชั่วโมง ตั๊ก
เอาไม่ตอบ
ครับด้วยสิ
ครับเรา
โอ้โห
โอ้ย
ตกใจอยู่ตกใจอยู่
ไปซ้อมมาให้ดีก่อน
อ่า
ไปนั่งซ้อมอะไรมาให้ดีก่อนดูพี่ค่อมเนี่ยพี่ค่อมมา
โอ้โหแต่มุกนี่ยากนะ
นี่เลย
พี่ค่อม
ครับ
ระวังลื่น
ระวังอึด <laughs> อ่า
แค่นี้ก็ได้แล้วไม่ต้องถึงก็ต้องลื่นแค่
เห็นไหม ระดับ
เออ
ขาไขว้
ระดับอาจารย์
นี่ต้องดูพี่ค่อมระวังหัวโขกไหมปั๊บปั๊บนี่ รับทุกอันรับทุก
อ่ารับทุกครั้ง
อ่าดูพี่ค่อมเขาดูเป็นตัวอย่างจะร้องเพลงอะไรครับ
ครับครับ
หักกันบ่ได้ดอก
ฮักกันมาได้หรอก
ครับ
ถ้าชูอย่างนี้
สูง
ถ้าอย่างนี้
กลาง
ถ้าอย่างนี้
ต่ำ
พอไหมครับ
พร้อมครับ
สามสี่ดูไว้จะ
เธอลูกเสียเหงฉันเป็นเพียงหลานเก๊กควยเธอเป็นคนรวยแต่ฉันเป็นคนจนเธอนอนข้างเตี่ยฉันต้องนอนข้างเตาเธอมีเชื้อเจ้ามีเชื้อโจรเธอเป็นคนงามเกิดความใฝ่ฝันคู่เคียงกับฉันที่เป็นเด่นคน มึงยกสักอย่างได้ไหมล่ะ ฮะ
มันต้องหลายเสียงดิพี่ค่อม
โอ้ยอย่างนี้สู้ไม่ได้หรอก
อาจารย์
ฮะ
อ่า
ไปโชว์ให้เด็กๆดู
เอออาจารย์โชว์หน่อย
เอางี้ดีกว่าสูงกลางต่ำมันง่ายไป
ง่ายไป
พี่นุ้ย
อ๋อ อ๋อ นี่ถ้าเล็กกว่านี้อมยันโคนนี่แล้ว
อีกขบเบ็ดหนึ่ง
อ่า
สุดยอดจริงๆเลย
เจาะ กลางแจ๊ะ
นี่โน้ตอะไรเนี่ย
โน้ตเขมรนะฮะ
มีอะไรบ้าง
เจาะ
อ่า
ที่ไปข้างหน้านี่เจาะ
เจาะ
อ่า
ดึงมานี่คือกลาง
กลาง
ถอยหลังนี่คือแจ๊ะ
โบ๊ะ
แจ๊ะ
จะร้องเพลงอะไร
อ่าเสียน้ำตาที่คาฟู
คาเฟ่
คาเฟ่
เรารักกัน อยู่ด้วยกันสองเจาะ
เออ
เพราะความแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ ต่างดิ้นรนหาเจาะแกะ เธอได้งานเดชจอยแจ๊ะ เป็นนักร้องอยู่ห้องอาแจ๊ะ ส่วนฉันได้ งานงานที่บ้านเป็นกรรมเจาะแจ๊ะไอ้
เยี่ยม